แต่ก็อย่างที่เห็นว่าตรงนี้ฉันอาจจะดูผอมแต่ว่าคุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรหรือไม่
ได้ยินเขาว่าฝังอ่ะมันก็แบบมันไปฝังลูกนิมิตอะไรบนหน้าหรือเปล่าอ่ะ
อันนี้เจ็บไหม
สวัสดีค่ะเจนนะคะหรือที่หลายคนรู้จักกันว่า
เจนบ้าบอ คุณอาจจะคิดว่าฉันบ้าบอ แต่ว่าวันนี้ฉันไม่ได้บ้าบอนะคะ ฉันมาขายสวย เพราะว่าวันนี้ฉันจะมาทำสวยจรัญ13อ่ะพานิทน24มาหาเพื่อนนะมาทำธุระนะ หนักแค่ไหน มีคนคนหนึ่งที่ไม่เคยจากคุณไปไหน นั่นก็คือ เป็นแพทย์หญิงผู้เชี่ยวชาญ ดรเจน บ้าบอ ฉันมีความกังวลเรื่องรูปหน้าที่ตอนนี้อาจจะทานเยอะขึ้น แต่ก็อย่างที่เห็นว่าตรงนี้ฉันอาจจะดูผอม แต่ว่าคุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรหรือไม่ ถ้ายังไม่เห็นก็ซูมเข้ามาชัดๆ วันนี้ฉันจะมาปรึกษาคุณหมอที่ Anika Clinic ว่าคุณหมอจะช่วยอะไรฉันได้บ้าง หรือว่าอาจจะเอาออกหรือว่าเอาเข้า แต่ไงก็ช่างเถอะนะ เราไปดูกันดีกว่าว่าฉันจะได้ทำอะไร คุณหมอบอกว่าให้ฉันฉีดโบท็อกซ์ลิฟต์กรอบหน้า แล้วก็ฝังผลึกสลายไขมัน มันมีตรงไหนเนี่ย บอกฉันทีว่าหน้าฉันเรียวแล้วเห็นไหม
มันมีตรงไหน โอเคค่ะจัดมาตามคำหมอค่ะรอดูผลกัน
คือผงโบท็อกนะครับ
ค่ะ
นี่ผงโบท็อกขาวๆ
อ๋อเป็นครั้งแรกที่เจนเห็นเหมือนกันนะคะ
ใช่ มันก็จะมีเลขล็อตเห็นไหม
อ่า
ซึ่งมันต้องตรงกับตรงนี้เพื่อเป็นการบอกว่ามันคือขวดของกล่องนี้ไม่ใช่ว่ากล่องแท้แต่เอาขวดปลอมมาใส่
ตื่นเต้นค่ะ ครั้งแรกเลยครั้งแรกกับโบท็อกค่ะ
ครั้งแรกกับโบท็อกซ์ค่ะ
แต่ว่าเป็นอนิกามั่นใจค่ะ
นะครับแล้วก็ผสมไปตามอัตราส่วนนะ
ค่ะ คุณหมอทำให้ดูให้เห็นกันจะๆทุกขั้นตอนแบบนี้ไม่มั่นใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะค่ะเกินร้อย
แสบ
ชิวแสบๆนิดนึงค่ะแต่ว่ามันทนได้คุณหมอมือเบา
ฉีดมาฝั่งหนึ่งแล้ว ฉีดมาฝั่งหนึ่งแล้วถ้าทนไม่ได้ก็น่าจะต้องทนฮะ เพราะไม่งั้นจะกลายว่าฉีดฝั่งเดียว
ถือว่าแบบว่าเจ็บน้อยกว่าที่คิดเพราะนี่ครั้งอย่าลืมว่านี่ครั้งแรกของเจนนะคะครั้งแรกแบบแรกจริงๆ
แรกเลยใช่ไหม
แบบเปิดซิงไปเลยค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เลยสลายไขมันนะ ไม่เจ็บมากนะ
ชิลมากค่ะอันนี้แบบ
ตอนแรกคุณเจนกลัวนี้ใช่ไหม
ใช่คือเหมือนสะกิดหัวสิว
ไม่ขนามือพี่เลย
เฮ้ยอันนี้เจ็บน้อยอันนี้เจ็บน้อย
มันเจ็บน้อยกว่าการที่เราสะกิดสิวออกอีกอะค่ะไอตัวเนี้ย
เอออันนี้เจ็บน้อย
แล้วตอนแรกคุณเจนบอกว่าฝังผลึกกลัว
อันนี้เจ็บน้อย
อันเมื่อกี้คือฝังผลึก
ได้ยินเขาว่าฝังอะมันก็แบบมันไปฝังลูกนิมิตอะไรบนหน้าหรือเปล่าอะ
อันนี้เจ็บน้อย ไม่ใช่
ไม่ใช่
เจ็บน้อยอันนี้เจ็บน้อยเอาใหม่เรามาโบท็อกต่อโบท็อกลิปหน้ากัน
เจ็บน้อยมากแบบ อันนี้คือสิ่งที่กลัวมาทั้งชีวิตเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวนะขออนุญาตโทษ
เปิดใจครั้งแรกไปใจสนุกสนุก
ข้าชื่อว่าแม่นางร้อยตุ่ม ไม่ได้เป็นญาติอะไรกับท้าวแสนปม แต่ตุ่มนี้จะหายไปในเร็ววัน และภายในไม่กี่ชั่วโมงนี้
คือตอนแรกอะค่ะไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเจ็บขนาดนั้นน่ะแต่พอมาดูกระจกแบบโอ้ดูจากร่องรอยนะคะคือแบบว่าเขาเรียกว่าแทงไม่ยั้งคุณหมอแต่คุณหมอมือเบามากคือแบบว่าชิลๆนะคะแล้วก็มีแอบแซวแอบตลกกับคุณหมอได้อยู่ว่า
คุณหมอทำเบาๆนะคะ ซึ่งคุณหมอก็มือเบามากๆเลยนะคะ
อยากสวยต้องอดทนนะคะแต่ไม่ต้องใช้ความอดทนมากขนาดนั้นก็ได้นะคะที่ Anika Clinic นะคะเดี๋ยวมารอติดตามผลกันนะคะว่าคุณหมอบอกว่าหลังจากนี้ประมาณ2สัปดาห์นะคะมันจะเห็นผลที่สุดแล้วก็จะเป๊ะมากที่สุดค่ะ
หวัดดีนะ วันนี้เจนก็มา follow up นะคะ ผลของการฝังผลึกสลายไขมัน และก็โบท็อกปรับรูปหน้ากับทาง Anika Clinic บอกเลยว่าตั้งแต่ทำมาก็คือมั่นใจมาก ไม่ว่าจะหันด้านไหนหน้าไม่บานเลย
เราเหมือนเราพักตั้งเยอะนะ
สิวสิว กดสิว
จริงค่ะคุณหมอ
ผมเบาๆนะ
คุณหมอโทษนะคะคุณหมอกดสิวหรือเปล่า